มีใครอยากได้ไหมครับ2เหรียญนี้นะครับ คู่ละ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะ ในช่องบารมี วันนี้ผมก็ได้ไปปิดเจริญพร2มานะครับ2เหรียญ2เหรียญ2พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์กับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ สวยๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูพร้อมกันเลย นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ในกลุ่มเขาตามเก็บกันเยอะนะครับทองแดงมันปูเป็นอะไรที่สวยนะครับเป็นงานหน้ากากนะ งานหน้ากากจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ชุดนี้นะครับ2เหรียญนี้นะครับผมปล่อยที่800รวมส่งนะครับใครอยากได้ทักกันเข้ามานะครับ ผมเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนื้ออื่นๆหรือว่าเป็นงานลงยา นะครับก็ บอกผมได้ผมก็จะไปหามาให้นะครับผมก็จะหาให้นะครับ โอเคนะครับ ผมได้หมายเลข14233นะครับ จะต่อคำว่าพัดอยู่ด้วยนะครับ เจริญพร2พิมพ์เต็มองค์นะครับนี่ต่อโคสลาอยู่ด้านหน้า อันนี้จะเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ สวย เนื้อทองแดงมันปูเขาเก็บกันนะครับอยู่ในกลุ่มเขาตามเก็บกันเยอะนะ ตอนนี้ก็ราคาคงที่แล้วนะครับผมนะ ถ้าใครอยากได้เป็นลุ้นก็มีนะครับแต่ลุ้นละ500นะครับตอนนี้แล้วนะครับนะ ตอนแรกออกมาราคาตกควบเลยแต่ตอนนี้คงที่แล้วนะครับ คงที่แล้วเขาเล่นกันลุ้นละ500นะครับตอนนี้ นี่ต่อโคสลานะครับ ผมได้หมายเลข10793นะครับ เจริญพร2นะครับ เหรียญเดียวผมไม่ขายนะครับนะถ้าปิดก็ปิดยกคู่นะครับจะคุ้มกว่านะครับ เหรียญเดียวผมไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าเขาในกลุ่มเขาเล่นกันเขาปล่อยกันเป็นคู่นะครับ หรือว่ามีเพื่อนๆท่านใด อยากได้เหรียญนำฤกษ์ไหมเนี่ยผมก็มีนะเหรียญนำฤกษ์นะครับนะเป็นเนื้ออันปาก้าลงยาฟ้าลงยาวันเกิดหลวงพ่อนะครับ หน้ากากนวะนะครับนะ นั่งเต็มองค์เหมือนกันนะครับเหรียญนี้ผมปล่อยที่ 2,000 นะครับ เพราะผมไปประมูลมาเขาก็แพงอยู่เหมือนกันนะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูระหว่างรายการลุ้นเนื้อกับ นำฤกษ์นะครับ นี่งานหน้ากากของคู่ เห็นไหมครับสวยไหม นี่ ทองแดงมันปูนะครับ เปิดยกคู่ คู่นี้800รวมส่ง เหรียญนี้ 2,000 รวมส่งนะครับ ต้นทุนผมมาไม่เท่ากันนะครับ นะมีเพื่อนๆท่านใดอยากได้ก็ ทักกันเข้ามานะครับผมนะ หรือใครอยากจะให้ผมหาให้ผมก็พอหาให้ได้นะครับ อยากได้แบบไหนบอกผมมาเดี๋ยวผมหาให้ นะครับนะพอผม แล้วผมก็จะแจ้งราคาไปอีกทีนึงว่า เพื่อนๆท่านใดโอเคไหมราคานี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ราคาผมนะผมจะหาให้นะครับ ผมต้องขอค่าส่งด้วยนะ ไม่ใช่ว่าให้ผมหาให้แล้วให้ผมมาเสียค่าส่งเองมันก็ไม่ใช่นะครับนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม